ครับ สวัสดีครับ พี่น้องชาวช่องเกษตรบันเทิงศิลป์ มาพบกับพี่กับน้อง ในรอบ 3-4 เดือนครับช่วงนี้งานหลายครับ มาเบิ่ง อีกตัวอย่างครับนี่คำว่าแปดสองหน คนนอนนา โอ้ยพี่น้องเอ้ยปีนี้บ่อยากเว้าครับ อีกหวัง 2-3 อาทิตย์นี่ พายุเข้ามาครับพี่น้องว่าแม่นทะเล หาดบางแสนกับบ่ปานพี่น้องเอ้ย นี่ สำหรับพื้นที่นาตัวนี้นี่28 ไร่ครับพี่น้อง ทะเลครับหว่านไปแล้วได้พออาทิตย์พี่น้อง เขาปลูกเบิดไปกับ20 สอบเรียบร้อยครับ ท่วมแล้ว เอาน้ำออกแล้ว ก็ว่ามันสิเกิดมันบ่แม่นครับ นี่นาข้างกันครับ เพิ่นหว่านแต่เดือนเมษาพี่น้อง ปลายเมษาเพิ่นหว่านแล้ว เอ้ยสวรรค์พี่น้องเอ้ยสวรรค์ น้ำมาขังน้ำ รอตั้งแต่ใส่ ปุ๋ยครับพี่น้อง งามบ่ สำหรับนาข้างกันนี่เป็นจั่งใด น้ำมาเอาน้ำออกพี่น้อง ข้าวก็เน่า สำหรับนานี่ถูกต้องครับนี่ดีที่สุด หว่านปลายเดือนเมษาเด้อพี่น้องคันแปดสองหนแบบนี้ เจ๊งครับเจ๊งตัวนี้คงสิบ่เจ๊งนะครับ ขอแต่ราคาขึ้นเรียบร้อยครับ นั่งหนานั่งท่านับเงินเลยพี่น้อง เห็นจั่งซี้ก็มีแฮงครับ นี่เขียว โอ้ดีใจนำเพิ่นครับนี่แปดสองหนเฮ็ดคนบ่บัดพี่น้อง กลับมา แดนติดกันครับพี่น้อง เอ้ย คักบ่บัดนี้ งาน ได้สอนตะฮวกแล้วพี่น้องเอ้ย เป็นจั่งใด เป่งน้ำก็บ่ออกครับ ตายดีแต่หญ้าแล้วพี่น้อง คนก็คงสิเมื่อยอ้อยม้อยแล้วครับ แก้นา ที่มันมีน้ำกับแก้นาตอนมันแห้งคนละเรื่องพี่น้อง ดีที่สุด หว่านปลายเดือนเด้อพี่น้องเด้อเดือนเมษานี่ แก้เป็นแก้ครับพี่น้องจักสิเกิดบ่เกิด หว่านช่วงเช้าครับ ลุ้นอีกตอน 4 โมงว่าแม่นลุ้นลอตเตอรี่พี่น้อง สิตกหรือบ่ตกโอ้คันแม่นตกก็เรียบร้อยครับ นี่ ข้าวปลูกก็เบิดไปเรื่อย คันฝนมันห่างได้จัก3อาทิตย์ก็ไคแนมเบิ่งคงสิบ่ส่งแล้วพี่น้องเอ้ย แหม จอบหมุนก็หมุนไปพี่น้อง เอ้ย คักบ่บัดนี้แปดสองหน ไผสิเชื่อก็เชื่อเด้อพี่น้องบัดนี้ ปีหน้านี่โอ้แอดมินบ่เชื่อนำแล้วละแปดสองหนนี่ ยอมแพ้แล้ว คงสิมีหนเดียวแล้วพี่น้องเอ้ย ทันก็ทันบ่ทันก็คงสิแล้วละคันอากาศแบบนี้ครับ โอ้ยโลกเปลี่ยนพี่น้องโลกเปลี่ยน สมัยตะกี้แม่นอยู่ดอกดำนาเดี๋ยวนี้มันบ่ได้ดำพี่น้อง ช่วงนี้มันมีตั้งแต่หว่านครับ ผู้ใดเฮ็ดทันก็ทันละ ผู้ใดเฮ็ดบ่ทันก็คือเห็นนี่ล่ะพี่น้องแก้สองรอบแล้ว หวังว่าคงสิบ่มีรอบสามครับ ข้าวปลูกก็ขายเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย คักบ่บัดนี้ สิไปหาไสบุนี่ นี่สิออกคือบ่ออกนี่ เอ้ย ครับ นี่ละ น้ำตาชาวนา ผู้หว่านทันก็มีความสุข ผู้หว่านบ่ทันก็ว่าแม่นนรกล่ะครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ฝากไว้เด้อครับแปดสองหน คนนอนนาเป็นจั่งใด เรียบร้อยบ่ สำหรับคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องเอาไว้ส่ำนี้ เดี๋ยวมันเกิดผมสิมาถ่ายคลิปขึ้น ถ่ายคลิปให้เบิ่งใหม่เด้อพี่น้องเด้อลุ้นกันอีกก่อนครับ4 โมงแลงสวัสดีครับ